ตำนานโบราณว่าด้วยเรื่องน้องหมาหรือสุนัข จากหลายตำราได้กล่าวเอาไว้ว่า การเลี้ยงสุนัขเป็นสิ่งมิ่งมงคล เป็นความฝันสูงสุดของการอวดเบ่งบารมีในแต่โบราณ แต่ตำนานโบราณมีอะไรกันบ้าง ลองมาศึกษาดูกัน การเลี้ยงสุนัขสีดำหูขาว ถือว่าส่งเสริมให้เกิดสิริมงคล ช่วยดลบันดาลให้คนเลี้ยงร่ำรวย และได้เป็นขุนนาง การเลี้ยงสุนัขสีเหลืองมีขาคู่หน้าสีขาว จะทำให้ได้รับโชคลาภ เลี้ยงสุนัขสีขาวมีหางสีดำ จะทำให้คนเลี้ยงเจริญก้าวหน้า ถ้าหากเดินตามถนนแล้วเจอสุนัขแปลกหน้าเดินตามเรา และตามมาอาศัยอยู่บ้านด้วย เป็นนิมิตหมายว่าหัวหน้าครอบครัวนั้น จะเป็นคนมั่งมีร่ำรวย ส่วนสุนัขที่เห่าเก่งๆและชอบไล่กัดผู้คน แต่ถ้ามาเจอคนปีขาน สุนัขตัวนั้นจะเกรงกลัวอำนาจ และยอมสงบนิ่งด้วยความกลัว การแบ่งอาหารให้สุนัขจรจัดที่หิวโหย หรือให้ความเมตตาสุนัข ให้เข้ามาหลบฝนในชายคาบ้าน ถือว่าเป็นการทำบุญทำทาน ที่ให้อานิสงส์ผลบุญ แก่ตัวเราอย่างมหาศาล คนเกิดปีจอต้องเลี้ยงสุนัขในบ้านอย่างดีให้ดี เพราะจะนำมาซึ่งความสุขความเจริญยิ่งใหญ่ในชีวิต ด้วยสุนัขเป็นสัตว์นักษัตริย์ประจำปีเกิด จริงไม่จริงอย่างไร เชื่อได้หรือไม่ ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ว่ากันไปตามตำราโบราณที่ได้กล่าวเอาไว้